สวัสดีครับ ช่องสิบบัญญัติจัดไปครับผมเมื่อนี้ก็เดินทางมาบ้านหนองสิมอีกแล้วครับผม บ้านหนองสิมตำบลโคไรอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับผม มื้อนี้ก็มีอยู่ถือว่าสามโคมเนาะ เอา จะพาพี่น้อง มาชมทั้งแดงทั้งขาวครับผมมื้อนี้ จัดเต็มจัดใหญ่คือเก่าแล้วครับผมเอา ให้เจ้าของวัวดำเนิน เอาสวัสดีครับ เปิดตัวเปิดเปิดตัวเปิดซื้อให้พี่น้องฟังดูครับผม
เขาเจ้า เขาเจ้า เขาเจ้าจนว่าพ่อชาติมันต้องเสียม
ครับผมเจอกับหอยชาญอีกแล้วเพิ่นว่าพะนะผม
เออ
เอา เอาพอมานี่
อย่าอย่า
มาเบิ้งครับผม ชุดนี้ครับผม ชุดนี้ถือว่า แดงจนแสบตาเนาะทั้งแดงทั้งแม่ทั้งลูกครับผมเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวจัด ไฮไลท์ตรงๆครับผม อืม ถือว่าแม่นี่ถือว่าโครงสร้างดีมากครับผมยาว แล้วก็บันท้ายถือว่ามีเสน่ห์ครับผมมองแล้วท่าทางการยืนหรือว่าการ <coughs> มีมิติครับผมในการท่าทางครับผม แล้วก็ ส่วนโลกนี่ก็ท่านยานมเนาะ
บ่
แต่ว่า แต่ว่าทับแล้วครับผม
ทับแล้ว ทับแล้ว
เอาเตรียมใบทับไม้เพิ่นพี่น้องเบิ้งน้ำอืม ส่วนแม่นี่ครับผม สูงเท่าไรเหรอ
ร้อยห้า
ร้อยห้าสิบขึ้นครับผมเนี่ยเบิ้งแล้วอืม พอว่าสูสีครับผม <laughs> บ้านท้ายก็รู้สึกว่างามครับผม หาง เกือบถึงดิน ถึงว่าลูกจะกินนมโยกะบอ ก็บ่รู้สึกว่าผอมไปครับผมเนี่ยก็ถือว่าการเลี้ยง ถึงว่าแม่นี่ ถึงว่าขึ้นเร็วเนาะ บ่บ่ส้มอืม ขนาด ครับลำโตดีดีมากครับผมเนี่ย อืม เพราะว่างัวอาจจะงดเงียดอันมีแมลงวันครับผม อืมเราก็ต้องระมัดระวังเนี่ย นี่ครับลำโตช่วงนี้ดูด ลูกกำลัง กินนมเพิ่นกัที่อาจจะ เอาซึ่งได้ตั้งแต่ไปที่ไหนก่อนฮะ
ที่เจ็ด เจ็ด
เอาเดี๋ยวเอามานี่
มิถุนาหกสาม
นี่ครับ แม่แม่แดงนี่เนาะ ซึ่ง ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับผม ซึ่งเจ็ดมิถุนาเนาะหกสาม มือนี้ได้ได้เดือนกว่าแล้วเนาะ
แม่นเดือนกว่า
ก็ถือว่าผ่านแล้วครับผม ถือว่ามาตรฐานกะโยที่ว่าสิบแปดถึงยี่สิบสองมืองัวก็ถือว่าผ่านมาแล้วครับผม ถือว่า ติดติดท้องแล้วเนาะ
ติดแล้วละ
ครับผมขาดถาบอกมีคืนครับผมในระยะเนี่ย
ก็ปกติอยู่
ครับผม เอาโอเคส่วนส่วนแม่ก็ ผสมซีไว้ไว้ ลูกเถิกตัวนี้ก็คือคือตัวผู้เนาะ
แมนลูกอินซี่แดงไม่ได้ว่าอินซี่แดง
ครับผม ลูกอินซี่แดงบามันเนาะ
แต่ก่อนแมน
ครับผมก็ถือว่า ได้อายุเท่าไหร่
สี่เดือน
ประมาณสี่เดือนแล้วครับผม
นี่ละประมาณสี่เดือนนี่ละ
อืม ก็ถือว่างวด งวดตัวนี้ โครงสร้างดีมากลูกตัวเนี้ยคือว่าอาจจะได้แม่แม่กัดก็ได้พอ ทายพันธุกรรมให้มาลูกก็ถือว่าถ้าบ่กินนมถือว่า ท่าทางยืนยืนมีสง่ามากครับผมงวดงวดงวดปูตัวเนี้ย ครับ <coughs> นี่ครับผมถือว่างามเลยครับ แม่นี่ถือว่า เม็ดสีดีดีมากๆเนาะ
แมน
ถือว่าโครงสร้างนี่ถือว่างามเลยเออ
โอเคโอเคสี
แม่นี่ ได้ลูกจักโตแล้ว
นี่ละตัวสามในทองนี่ละ
ครับผมโตสามเพิ่นว่า
ทับอยู่นี่ละ
ในท้องคือซีไว้นี่ละอ๋อเพิ่นก็รุ่นให้เป็นซีไว้เพราะว่าผ่านมาติดมาแล้ว อืม เอาเมื่อนี้ เปิดไว้เท่าใดให้พี่น้องฟัง
แปดสิบห้า
ครับผม เพิ่นว่าแปดสิบห้าครับผม อันนี้กะ
แมน
คือเก่าแหละครับผม
แมน
จบกันที่การเจรจา อืมสีแพงที่ว่าเป็นแสนกัที่ว่าอยู่ที่ คุยพูดจากัน ความตกลงพอใจซึ่งกันและกัน
แมน
ก็เลยมีการเกิดการซื้อขาย ถือว่า ห้อยชาติหรือว่าพอชาตินี่ถือว่ามหานิยมเลยครับ ผมตอนนี้แฟนๆนี่เรียกร้องเหลือเกิน มาเมื่อใดกับมือเดียวมือเดียวทันทีเลยครับผม ขอขอบคุณมากครับที่ให้ <coughs> เอาป่ะนี่ ไปเบิ้งโคมข้างในครับผมเนี่ย แม่เนี่ยถือว่าเด่นมากครับผม อืม ว่ามัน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 จังเลย โคมเงา เอา แม่นี่ แม่นี่อันสีขาวเนาะ ถือว่า ผสมแล้วเนาะ
แมนผสมแล้ว
ครับผม อืม
ผสมแล้ว
นี่ครับใบ เพิ่นผสมไว้ปีศาจแดง ครับผม พี่ พี่แซดเนี่ย หนึ่งสามศูนย์ครับผมเนี่ยเอาบ่ถือกถือกบ่ถือกะขออภัยครับผม <laughs> คือปีศาจแดงละเอา ผสมไว้ สองมีนา ครับผม ประมาณได้เดือนแล้วฮะ
สี่เดือนกว่า
ครับผมเอา
สี่เดือนกว่าเลย
เพิ่นไล่เบิ้งได้สี่เดือนก็ครับผม งัวแม่นี่ครับผม โค้งสร้างลำตัวยาวครับผม ท่าทางการยืนมีมิติมากครับผม แข้งแข้งขาหลังคือว่าลำโต คือว่าเหมาะสมครับผม ย่ามยืนมีสง่าราศีมีมิติครับผมงัวแม่เนี่ยโห เอาครับผมเบื้องข้างหลัง ความสูงกะสิอยู่ร้อยห้าสิบเนาะ
หายดอก
ครับผมฮะ
ไปหา
ร้อยห้า
หาบัวกูแล้วเนี่ย
ร้อยห้าสิบขึ้น
แม่น
โอเคครับนี่ครับผมบรรทาย ก็ถือว่าคืองัว มีทอง สี่เดือนกว่าอ่าครับผมลำโตดีมากครับผม เอาแม่นี่เปิดไว้ตอนไหนครับผม
หาสิบห้า
แม่นี่เปิดไว้หาสิบห้าครับผมเอา ให้เบิ้งงามๆเอามานี่มาเบิ้งอีกโคมหนึ่งครับผมเนี่ย โคมนี่แม่ลูกอืม เดี๋ยว โครงสร้างแม่ใหญ่ครับผมโครงสร้างดี ลูกก็เป็นตัวเมียนะครับ
ตั้งกี่จอ
อ๋ออ๋อเอออ๋อนี่ละนี่ละนี่กำลังงาม นี่ละครับผม เป็นโครงสร้างที่
อืม
งามเพื่อน ลูกเพิ่นกำลังหนาหักหนา หนาสร้างขึ้นกันครับผมเนี่ย จุ่มมเลยลูก เอา แม่ ได้ลูกจักตัวแล้ว
ที่ได้ทองนี่ละ
ครับผมสี่ในท้องแสดงว่าแม่นี่ผสมมาแล้วเนาะ
ผสมมาแล้ว ร่วง
ผสมมาแล้ว
แต่ว่าผสมผสมตัว
ผสมโตครับผม
แม่น แต่ว่ารับประกันว่าติดท้องเพราะว่า
ครับ
ล่วงเมื่อมือเช้านี่
ครับผมเพิ่นให้หมอมาล่วงครับผม
แต่ว่าทับงัวแดงแล้วไป
ครับผมเพิ่นให้ ทับโตแต่ว่าทับง้อแดงไว้เนาะอืมครับผมอ๋อ
แม่น
เพิ่นให้ปศุสัตว์พอดีปศุสัตว์เพิ่นมา เพิ่นก็เลยให้เพิ่น ล่วงเบิ่งให้ ถือว่าประมาณจักเดือน
สี่
ประมาณสี่เดือนครับผม บัดนี้ลูก ลูกได้จักเดือนแล้วมาเนี่ย
เจ็ดเดือนแปดเดือนละสิเนาะ
เจ็ดแปดเดือนเจ้
ประมาณนี้แหละ
อืมโอ้ถือว่าเจ็ดแปดเดือนก็ถือว่าการเจริญเติบโตดีมากเนาะ
ไง
ครับผมอืม
สมบูรณ์ครับงัวแม่เนี่ย
อืมอืม
โอเค
ถือว่า เดี๋ยวครับ
แต่ว่าดีไปหมด
อืม ถือว่าผู้ใดอยากเอาไป พัฒนาต่อก็น่าจะดีครับผมเนี่ย รู้สึกว่าเขากับบ่มีเห็นบ่
บ่
งัวแม่แม่นางนี่เขาบ่มีครับผมก็ถือว่าเป็นงัวเฮาโลนเนาะ
แม่น
อืม ขนาด เลียดเลียดบามันก็คงจะสูงอยู่ครับผมไปพัฒนาต่อยอดไปข้างหน้าได้ดี
ขิงดีกว่า
ครับผมแม่แม่กับโครงสร้างดีลูกกะ การนำนมคงจะดีนะครับผม จังไทยพันธุกรรมมาให้ลูกฮะ
ว่าท่านเช้านมอยู่ไหม ยังกินนมอยู่เนี่ย
ยังกินนมอยู่ครับผม
แน่น้ำนมแตกยากๆอยู่
ผู้ใดเอาไปต้องแยกแยกแม่แล้วครับผมเพราะว่าแม่ แม่อุ้มท้องได้สี่เดือนแล้วแม่ก็บ่ถือว่าส้ม ถือว่า เออ บัดนี้ แม่คมนี่เนี่ยเนาะเปิดไว้ให้พี่น้องฟังไว้เท่าไหร่
แปดสิบ
แปดสิบโอ้
ราคาบ้านๆเนี่ย
ครับผมแปดสิบคือแปดหมื่นเนาะ
แม่น
เพิ่นว่าราคาบ้านๆครับผม
ราคาซื้อขายกันง่ายๆสุดๆเลย
ครับผม เอามีหยังกะต่อรองกันได้อยู่คือเก่าล่ะครับผม
แม่นบอกกันไปได้คือเขานั่นละ
ครับผมเพิ่นบอกว่ายากจักเม็ด
เออแนวซื้อขาย
ครับผมเพิ่นว่า เพิ่นเจียระไนมาอย่างดีว่าหนึ่งเพิ่นสิสร้างความมาตรฐานแก่ว่า ให้โตเพิ่นว่าทอครับผมเพิ่นสิคัดสรรว่า โตใดมีปัญหาเพิ่นก็สิ ก็สิบอกว่ามีปัญหาเพิ่นการันตีด้านหมู่นี้ คือขายงัวของเพิ่น
ถ้าพอดีก็เอาขึ้นมา
ครับผม
ขาขาทุกขาถอน
ถ้าเพิ่นบอกว่าถ้าบ่ดีกล่าวขึ้นมา
ถ้าว่า ถ้าว่า
ถ้าทกขาถอนนี่ก็ คือคือรับประกันกันอยู่แล้วหมู่นี้ครับผมเป็นมารยาทเป็นการซื้อขายที่ถูกต้องครับผม
แม่น เพราะว่า
อืม
ขึ้นมากก็เอาขึ้นมาอยู่คอกเลยเนาะ
ครับผม
บ่ได้เอาไปขึ้นหม้องอื่นไหม
แม่นเพราะว่าตัวนี้เพิ่น เพิ่นถือว่า เพิ่นกล้ารับ ผิดชอบเลี้ยงหมู่นี้ก็ถือว่าโอเค เพราะว่าผู้เอาไปต่อยอดก็ ต้องลงทุนเนาะ
แม่น
ครับผมก็ถือว่าเห็นใจทุกฝ่าย
ว่าเนี่ยขายหาตัวไว้ว่าเลย
มื้อวานเพิ่นว่าหาขายหาโตครับ
ขาย หาตัวแล้วว่า
ครับเพิ่นก็ขอขอบคุณหลายๆที่ให้ความสนใจเออ ฟาร์ม ของ มินิมินิ <laughs> ฟาร์มเล็กๆนี่แต่ว่าเปี่ยมด้วยคุณภาพครับผมเออ เออชาญชัยฟาร์มนะแม่หน่อยว่า เอาครับผมถือว่า อาจจะลงบ่อยก็โมก็ถือว่า เพิ่นมี มีความ <laughs> ความสรรหามาให้พี่ให้น้องชมครับผม เอาครับมีหยังกัดต่อรองกันได้คือเก่าครับผม
คุยได้คือเขาคุยได้คือเขาละ
ครับ สำหรับคลิปนี้ เก่าไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ
ครับ
เอาเบอร์โทรเด้
เอ้าเบอร์โทรว่าท่านบอกว่า
เอาเอา เบอร์โทรพร้อมก่อนผู้ไม่ผู้เขาเพิ่นเขามา
ดีบ่
ศูนย์ ศูนย์แปดเจ็ด สี่สองศูนย์ สี่แปดสามหนึ่งครับผม เช่นเดิมครับผม สวัสดีครับ
แค่เบอร์เล่าเบอร์นี้เนาะ จำเบอร์เล่าบ่ได้